พี่คิว เรามาแข่งกันไหม ว่าแฟนใครจะรักใครมากกว่ากัน
แข่งยังไง
เดี๋ยวเราจะส่งแชทหาแฟนเรานะแล้วก็ดูว่า แฟนใครจะมาถึงก่อน
ได้ลองดูดิ ต่อให้ก่อนเลย
อ่าได้ผมมาก่อนเลยนะ ที่รัก ผมป่วยอ่ะ มาดูแลผมหน่อยสิ เรียบร้อยเอ้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามา
โอ้
อีแล้วพี่อ่ะ
ต่อให้ก่อน
เฮ้ย
สิบนาที คอยก่อน มายังเนี่ย
อืม อ้าว อ๋อใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อ่ะ ต่อไปตาฉันละ ฮัลโหลสาวๆเชิญแก้วเล่นให้เต็มแก้วเลยจ้า
ไหนมันอยู่ไหน
เห็นไหม มาแล้วเห็นไหม รวดเร็วทันใจ
สุดยอด
จะเออ ล้อเล่นจากพอดีแข่งขัน